สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มหัวใจนะคะใน Twitter นะคะ โดยเว็บไซต์ kmmth นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่มานะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า kmmth ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครที่หาไม่เจอนะคะ สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ kmm th dot com ได้เลยนะคะ อ่ะมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้กับทุกคนนะคะ ใครที่พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ แล้วก็ dot com นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่เคยสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็มีชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านนะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ชื่อผู้ใช้งานก็เช่นกันนะคะ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะคะ สมัครใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ อ่ะเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็เจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้จะมาเพิ่มหัวใจ Twitter นะคะ ก็เลือกไปที่ Twitter นะคะ จากนั้นให้เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการนะคะ นี่นะคะ เป็นถูกใจนะคะ จากนั้นเลือกบริการที่ต้องการได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะไป copy ลิงก์ที่เป็นแบบนี้นะคะ x dot com username status แล้วก็ตามด้วยเลขข้างหลังนะคะข้อความข้างหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ copy ตรงนี้ได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาท เอาไปเลยค่ะ หนึ่งพัน ใจนะคะ ค่าบริการก็อยู่ที่ สิบแปด บาทนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อนะคะ อ่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการใช้บริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าเงิน บริการที่เราใช้นะคะ มันสูงกว่าเงินที่เรา มีนะคะ ก็สามารถเติมเงินเข้าสู่ระบบเว็บได้เลยนะคะ แบบรวดเร็วได้เลยนะคะอ่ะช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมดหกช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะโอนเงินแอปสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ สามารถเลือกช่องทางที่ต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็ เลือกปริมาณเงินที่ต้องการได้เลยนะคะ อ่านคำแนะนำด้วยนะคะ อ่าต่อมานะคะ บริการทั้งหมดของทางเว็บนะคะ ก็จะมีให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้ง Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ วิวคง วี เค ก็มีนะคะ อ่าต่อมานะคะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประวัติการสั่งซื้อของเราตอนนี้นะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้งานมานะคะ แล้วเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหานะคะ สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ มีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางไลน์นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือที่จะเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกทางนึงนะคะ ทางตัวช่วยเหลือนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับประมาณ ศูนย์ถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ต้องการติดต่อแบบเร่งด่วนนะคะ ก็แอดไลน์ดีที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการสมัครเข้ามาแล้ว ได้มีการเติมเงินมาแล้วนะคะ เราจะได้รายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เพื่อนเติมเงินเข้ามานะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ทางเว็บนะคะ ได้มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดผ่านมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่พิมพ์คำว่า kmm th dot com แบบนี้นะคะ ใน Google Play นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ ดาวน์โหลดฟรีด้วยค่ะตอนนี้ อ่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ ลองเข้ามาใช้เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เราช้านะคะ เรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราปั๊มเพิ่มใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาที่ Twitter ของเรานะคะ อ่ะ ตอนนี้ยอดไม่ขึ้นนะคะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า มันกลับมาหน้านี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็หาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยอดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หากมีผู้ผิดประการใดนะคะและมีอาการเสียงแหบแห้งประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ